สภาพอากาศวันนี้ช่างน่าตกใจ ใต้ฝนหนักถึง 80% และยอดดอยกับยอดภูหนาวจะสุดๆต่ำสุดแค่ 3 องศาเซลเซียส เตรียมตัวให้พร้อมกับสภาพที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้สิครับ เพราะมันอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของทุกคนได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกพยากรณ์อากาศสำหรับช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้าแล้ว และมันค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวมาดูรายละเอียดกันเลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป เหตุใดอากาศถึงหนาวเย็นขึ้นแบบนี้ ก็เพราะมีมวลอากาศเย็นที่แรงจากประเทศจีนกำลังแผ่ลงมาครอบคลุมประเทศไทย ตอนบนนั่นเอง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องเผชิญกับอากาศเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสด้วยครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยตัวอย่าง เช่นลองนึกถึงความรู้สึกเหมือนตอนที่ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแต่แรงขึ้นกว่าเดิม เพราะลมแรงที่พัดมาพร้อมๆกันทำให้รู้สึกหนาวเย็นมากกว่าปกติ ส่วนภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นเช่นการประชาชนในบริเวณเหล่านี้ควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นและมีลมแรงอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเช่นเป็นหวัดหรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจได้ง่ายขึ้นลองนึกถึงการสวมเสื้อผ้าที่อบอุ่นหรือดื่มน้ำร้อนเพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับ สำหรับเกษตรกรนี่คือส่วนที่สำคัญมากควรป้องกันและระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร เพราะลมแรงและความหนาวเย็นอาจทำให้พืชผลเสียหายได้ตัวอย่างเช่นแนะนำให้ใช้ผ้าปิดดินหรือที่หลบลมเพื่อปกป้องต้นไม้หรือพืชผักถ้าลืมทำสิ่งนี้ไปอาจสูญเสียผลผลิตที่ปลูกมาด้วยความยากลำบากเลยก็ได้ และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดข้อโต้แย้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังต้องระวังอัคคีภัยด้วยเพราะสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงอาจจุดประกายไฟได้ง่ายขึ้นแต่บางคนอาจคิดว่าเป็นแค่เรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกปีไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกคุณคิดเห็นอย่างไร มันเป็นแค่ภัยธรรมชาติหรือเราต้องปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงมากขึ้น มาคุยกันในความคิดเห็นสิครับ สำหรับภาคใต้นี่คือส่วนที่ดราม่า มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และตกหนักมากบางแห่ง เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ตอนบนอย่างหนักรวมถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างด้วยประชาชนในภาคใต้ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจนำไปสู่การเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านหรือพื้นที่ลุ่มต่ำตัวอย่างเช่นในจังหวัดที่มีภูเขาสูงอย่างภูเก็ต หรือกระบี่ควรตรวจสอบเส้นทางและเตรียมอุปกรณ์ หนีน้ำท่วมไว้เสมอเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณห่างฝั่งของทะเลอันดามัน ตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร และในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองอาจสูงมากกว่า 3 เมตร เลยทีเดียวชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการออกเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กในอ่าวไทยควรเลี่ยงออกจากฝั่งไปเลยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายในสภาพเช่นนี้ ที่มากรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 23-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-35 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-31 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง สรุปแล้วอากาศวันนี้ค่อนข้างผันผวน และน่าจับตามองแต่ที่น่าสนใจคือ และนี่คือจุดที่บางคนอาจไม่เห็นด้วยการพยากรณ์อากาศแบบนี้ช่วยชีวิตได้จริงหรือเปล่า หรือบางคนคิดว่ามันเป็นแค่การเตือนที่เกินจริง เพราะเราเคยชินกับความเปลี่ยนแปลงประจำปีอยู่แล้ว คุณเห็นด้วยหรือไม่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกกำลังทำให้พยากรณ์เหล่านี้แม่นยำขึ้นหรือซับซ้อนขึ้น มาแบ่งปันความเห็นและถกเถียงกันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ทุกเสียงสำคัญ